คัญ ของลูกหลาน ของคุณโยมวีรชัย ครอบครัว คุณโยมวีรชัยญาติมิตร คุณโยมวีรชัย เกียรติยศเจริญ ได้มาพร้อมใจกันเพื่อ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ครบ100 วันใช่ไหม100 วันที่ท่านจากไป เวลาบนโลกใบนี้ก็ เท่ากับ1 วันบนสวงสวรรค์ คุณโยมวีรชัยลงมายังไม่ถึง1 วันเลย ประมาณบ่าย 3บ่าย 4ก็ไปแล้ว <laughs> อายุเท่าไหร่นะคุณพ่อ 77 ประมาณบ่าย 5 โมง <laughs> เลิกตามเวลา เลิกงานตามเวลาพอดี สวรรค์เนี่ยเขาบอกว่า เวลา1 วันบนสวงสวรรค์เท่ากับ100 ปีบนโลกมนุษย์ บนโลกมนุษย์100 ปีเนี่ยคุณโยมคิดดูว่าคนของเราเนี่ย มันถูกกาลเวลาบั่นทอน สังขารร่างกายเบียดเบียนสังขารร่างกาย ตั้งแต่สเปิร์ม หยดแรก จนกระทั่งปัจจุบันนี้ มันเปลี่ยนแปลงมากไหม เปลี่ยนแปลงมากเซลล์ละเอียดก็หยาบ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  ทุกอย่างผุกร่อนไปตามกาลเวลา ฉะนั้น กาลเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆถ้าเรา คิดว่าเราจะเอาชนะกาลเวลา เราก็จะ ชนะได้เพียงคุณค่าของชีวิต แต่ไม่สามารถจะเอาชีวิตไป ชนะกาลเวลาได้ เพราะมันเป็น ไตรลักษณ์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสแสดงว่าทุกสรรพสิ่งนั้น อยู่ภายใต้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือคุณงามความดี นั่นหมายความว่า คุณค่าของชีวิตที่ใครก็ตามได้ทำเอาไว้เนี่ย มันจะไม่มีคำว่าอายุ100 ปี อายุ77 ปี หรืออายุ50 ปีแต่มันจะยาว100 ปีพันปีก็ได้หลายร้อยปีหลายพันปีก็ได้ดังที่เราได้เห็นว่า แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2,500 ปีแล้ว กาลเวลาผ่านไปก็ยัง มีคน รู้จักมีคน ศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์เจริญสมาธิวิปัสสนา อยู่ตลอดเวลาทำให้ เรามานั่งนึกว่าอายุของพระพุทธเจ้า80 ปี ไปแล้วไปสู่สภาวะอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว แต่อายุของคำสอนเนี่ยยาวมาถึง 2,500 กว่าปี พระพุทธองค์ ทรงสอนสิ่งสำคัญที่สุด บนโลกนี้ ใช้กฎหมาย แต่ว่าเมื่อตายจากโลกนี้ไปใช้กฎแห่งกรรม กฎหมายใช้กับคนบนแผ่นดินนี้ แต่กฎแห่งกรรมเนี่ย ใช้ บนแผ่นดินนี้ได้ในบางกรณี เพราะว่ามันไม่ถูกบังคับใช้โดยคน แต่ บังคับใช้โดยหลัก ความสมดุล ถ้ายังไม่สมดุลก็ เหมือนกับว่า ทำดีได้ชั่ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลของมันก็มีอยู่ เพียงแต่ว่ามันยังไม่ลงตัว เหมือนเราหว่านพืช อุณหภูมิมันไม่ตรง ไม่ลดน้ำ ไม่พรวนดิน พืชหน้าร้อนไปปลูกหน้าหนาว พืช ในโซนร้อนไปปลูกในโซนหนาว มันก็ไม่ขึ้น มันก็แคะก็แกรนฉันใด การที่มันไม่ให้ผลเนี่ย แปลว่ามันยังไม่ลงตัว ใน เหตุกับผลของเขา กฎแห่งกรรม ทำงานตาม หลักของธรรมชาติในตัวมัน ถ้าเขาบอกว่า คลอด 9 เดือนคลอดเนี่ย มันก็ต้อง 9 เดือนนะ หลักธรรมชาติจริงไหม ถ้ากฎหมายจะบอกว่าให้คลอด 3 เดือนเนี่ย เขียนได้แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามหลักของธรรมชาติ เขียนได้ไหม เขียนได้ เขียนเอาหลายอย่างที่มนุษย์เขียนขึ้นมาเนี่ย ผิดธรรมชาติก็เยอะ แล้วก็